ผมเอาข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ มารายงานท่าน เดี๋ยวผมให้ท่านดูข่าวหนังสือพิมพ์แล้วท่านจะเห็นอย่างหนึ่งว่า ข่าวที่น่าตื่นเต้นแต่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็คือการขึ้น รัฐมนตรีคลังเสนอขึ้นแวต 15% ทุกฉบับลงหมดเลย ตื่นเต้นกันหมด ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า ถ้าท่านไม่ขึ้น ท่านมา พูดทำไมก็ไม่ทราบ ผมเป็นผู้แทนราษฎรในเรื่องภาษีนี่ สำคัญครับถ้าจะขึ้นเขาไม่บอกกันครับ ถ้าจะเอาก็เอาเลย ถ้าจำเป็นนะ แล้วนี่ภาษีแวตมัน 7% แล้วท่านพิชัยชุนนี่ ท่านจะล่อ 15% มันหนักไปนะท่านรัฐมนตรีคลัง แต่ท่านบอกว่า ลอง ปรึกษาดู มันไม่ใช่นะเรื่องภาษีนี่อย่าล้อเล่นนะ มาอีกคนเลยนะท่านพิชัยชุนนี่เขาไม่ใช่นักการเมือง เดี๋ยวจะเหมือนคุณยุนแล้วนะยุนยอกยุนอะไรนะของเกาหลีนั่นแหละ นี่ข่าวหนึ่งทุกฉบับลงหมดเลย อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวที่ ลงแล้วห้ามถามแต่สงสัยครับ ข่าวอะไรเดี๋ยวจะบอกนะครับมาดูก่อน นี่ครับไทยรัฐ ทุกฉบับจะลงข่าวเรื่องแวต 15% ซึ่งนายกเบรกแล้วไม่มี แต่อีกข่าวหนึ่งที่ทุกฉบับลงเหมือนกัน ข่าวพระองค์พา เป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของท่าน นี่แหละครับวันที่7เนี่ย แต่ทุกคนก็ตั้งคำถาม เพราะทุกคนรู้ข่าว ท่านทรงประชวร หัวใจหยุดเต้น ตั้งแต่ปี65นี่มัน6จะเข้า67เกือบ2ปีแล้วนะครับ เอ๊ะถ้าหัวใจหยุดเต้นแล้ว ทำยังไงถึงยังอยู่ได้ ก็มีการเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้หัวใจ เต้นต่อไปได้แต่ โอกาสฟื้นมีไหม บอกได้เลยว่าไม่มี ในประเทศไทยก็ไม่กล้าถามกัน สื่อใหญ่ๆลงอย่างนี้หมดลง เฉลิมพระเกียรติของพระองค์ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับในประเทศไทย คนนอนป่วยติดเตียงมาเกือบ2 ปี ด้วยโรคหัวใจหยุดเต้นแล้วก็ช่วยฟื้นขึ้นมานี่ ถามไม่ได้ไม่มีอะไรตอบมีแถลงการพระราชวังแค่3 ฉบับ ดังนั้นวันนี้เลยบอกว่าเป็นข่าวแปลก ที่สงสัยแต่ห้ามถาม นะครับนายกอิงยันเรื่องเหมือนเดิมนะครับเรื่องแวต 15% เหมือนกันหมดผมไม่อ่านรายละเอียดนะครับ เพราะเรารู้ข่าวกันแล้ว แต่ในมติชนมีเรื่องการแก้กฎหมายกลาโหม คือการตั้งนายพลนี่ธรรมดาสภากลาโหมเขาตั้ง คุณสุทินคลังแสง ก่อนจะออกไปเขาได้ร่างกฎหมายเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่กระบวนการในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรี กลาโหม เพื่อไทยชงให้ครม.ตั้งนายพลเองลุยแก้กฎหมายกลาโหมแต่จะไปได้สักกี่น้ำยังไม่รู้นะครับแล้วค่อยติดตามกันต่อไป เหมือนกันทุกฉบับครับ เรื่องคุณอิง เบรกแล้วนะครับ 15% กับ เรื่องของพระองค์พาแต่พอมาถึงหนังสือพิมพ์ขวาจัดเขาไม่เลือกเล่นข่าวนั้นแล้ว เขาเลือกเล่นข่าวที่จะทิ่มแทง แต่ว่ายังไงผมก็เชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเกิดขึ้นนั่นคือการกลับมาของนายกยิ่งลักษณ์ ไม่มีทางอื่นแล้วครับต้องกลับมาแน่ ผมบอกเลย ไทยโพสต์ก็พยายามจะตีข่าว เพื่อจะตีกันหรือยังไงไม่ทราบหนังสือพิมพ์ขวาจัดเป็นอย่างนี้หมดไทยโพสต์บอกกรมคุก กักปมเอื้อปูนะ เรื่องของการพักโทษ ไอตอนที่ สนธิลิ้ม มีคดี ฉ้อโกงประชาชน ติดคุกไม่กี่เดือนไม่กี่วัน นะครับ ก็ฉ้อโกงไปพันๆล้านทำรายงานเท็จ มีการพักหนี้ พักโทษไม่เห็นมีใครพูดเลยวะ เมื่อ 4-5 ปีก่อน เอาไม่เป็นไร คุณ ไทยโพสต์ก็ว่าอย่างนี้ไปนะครับ ข่าวอื่นก็เหมือนกัน แนวหน้าก็เล่นข่าวเดียวกัน แม้แต่มีข่าวนี่ใหญ่ดีเหลือเกินนะครับข้างบนนี่ทรงเรือใบ รัชกาลที่10กับราชินีนุ้ย ผมไม่เก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นข่าวแจกทั่วไปอยู่แล้ว ปูราชทัณฑ์ลุยขังนักโทษนอกเรือนจำปูลุ้นกลับไทย จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคุกนี่มันแน่นหมดเขาถึงต้องแก้ระเบียบ แล้วก็แก้สำหรับทุกคนนะครับไม่ใช่แก้เฉพาะนายกปู อ้าว อีกเรื่องหนึ่ง ที่หนังสือพิมพ์ไม่ลงเลย มาดูที่รายสัปดาห์ก็แล้วกัน ของมติชน คุณป้อม วันนี้ทุกคนทุกสำนักข่าวนักวิเคราะห์บอก ป้อมจบแล้ว และป้อมจบเถอะเลิกเถอะป้อมเอ๋ย ไม่อย่างนั้นคดีทุจริต ของหวานใจเนี่ยมันจะมาล่อป้อมอีกเยอะแยะ และทุจริตล่าสุดที่จับต้องได้ คือการโอนเงินเกือบ 1,000 ล้าน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะป้อมเอ้ย ดังนั้นมติชนก็บอกเมืองล้อมป่า การเมืองล้อมป้อม ความเจ็บป่วยของพระองค์ภานั้น เป็นประเด็นปัญหาที่ ทำให้คนคิดถึงเรื่องนี้กันมาก คนหนึ่งที่คิดถึงและก็พูด แบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับ นั่นก็คืออาจารย์ประวินครับ อาจารย์ประวินเขียนในFacebook Royalist Marketplace ท่านเขียนแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะครับแต่เป็นความจริงที่ต้องถามต้องพูดตรง ท่านเขียนเป็นบทกวีว่า สุขสันต์วันพรรษานารีราช ไทยทั้งชาติปรีเปรมเกษมศรี พระองค์พาคงอยู่ คู่ปัตภี วันเกิดนี้คือวันสวรรคาลัย ตรงไปไหม อาจารย์ประวิน ที่ผมเอามาอ่านนี่เพื่อให้เห็นว่า วันนี้ ถ้าเรายังไม่มีการปรองดองกัน ความขัดแย้งอย่างนี้จะถูกสอดแทรก โดยเฉพาะ คนที่อยู่ต่างประเทศอย่างอาจารย์ประวินนี่เขาไม่กลัว112แต่ก็เป็นผลพวงที่ทำให้คนไทยได้คิดโอ้ จริงๆนะ พระองค์พาท่านสวรรคตแล้วหรือยังนี่นี่แหละ ที่เป็นผลดีนะครับ ที่อาจารย์ประวินจุดชนวนจุดกระแสไฟขึ้นมา ถ้ายังไม่สิ้นพระชน ก็น่าจะเอาข่าวของท่านออกมา ให้รู้เลยว่าท่านสุขภาพแข็งแรงเพราะมีการออกข่าวกันเยอะแต่น่าจะเป็นข่าวเท็จเพราะถ้าเป็นข่าวจริงนี่สำนักพระราชวังต้องเปิดอย่างเป็นทางการ มีข่าวเรียกวิวทั้งหลาย บอกว่าพระองค์พาทรงหายจากการประชวรแล้วเสด็จกลับวังแล้วเพียงแต่ไม่อยากเปิดตัวให้รู้ ไอ้นี่โกหกกันมาเป็นปีๆแล้วนะพวกข่าวพวกนี้เนี่ย แล้วมันไม่ใช่เฉพาะเท่านั้น ปรากฏในทางเน็ตออนไลน์ มีการโพสต์รูปพระองค์ภากับพระองค์โสมอีก แล้วก็มีการ เตือนไปถึงพระองค์โสมอีกว่าพระองค์ท่าน ป่วยมานานแล้วเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยครับ ข่าวสามพระองค์ในพระบรมราชในพระราชวังนี่นะครับ ไม่เคยเปิดข่าวเลย มีแต่ความสงสัยแถลงการสำนักพระราชวังก็ไม่มี นั่นคือหนึ่งพระองค์ภา สองพระองค์โสม สาม เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ สามพระองค์นี้ ไม่มีการเปิดข่าวก็ทำให้มีแต่คนสงสัย นะครับ เรามาดูกันต่อไปหน่อยครับ ว่า ข่าวราชสำนัก ต่อเชื่องไว้เลยนะครับ ข่าวราชสำนักวันนี้เนี่ย ว่ากันจริงๆก็คือข่าว พระอาการ ของเจ้าฟ้า พระองค์ภา ซึ่งเป็นข่าวที่ หลายคน สงสัยและเฝ้าติดตาม นะครับ ข่าวไปจากข่าวราชสำนักวันนี้ แต่เรามีอีกข่าวหนึ่ง ที่ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันสวนสนาม ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สวนสนามถวายความจงรักภักดีต่อ พระมหากษัตริย์ จะเห็นได้ว่าหนังสือพิมพ์นี่ ลงข่าวกันเยอะใหญ่มาก นะครับ โดยเฉพาะ การสวนสนามที่นำโดยพลเอก สมเด็จพระราชินีสุทิดา และปีนี้โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือ มีเจ้าฟ้า สิริวัณวลีทรงม้าร่วมกับทหารนำไม่ใช่ร่วมนำเลย ข่าวใหญ่มากแต่ว่าผมเอามาเก็บรายงานวันนี้ มีเรื่องสำคัญที่จะให้ดู ท่านจะเห็นนะครับหลายฉบับลงข่าวใหญ่แต่มีฉบับหนึ่งพิเศษจริงๆ คือไทยโพสต์โหนเต็มที่ ก็ขนาดหน้าปกหนังสือพิมพ์ทั้งหน้านี่ วางขวางเลย เห็นไหมฮะ หนังสือพิมพ์มันต้องตั้งอย่างนี้นะนี่เขาวางขวางเลย นี่ครับ แล้วก็ตัวหัวข่าวนี่อยู่ข้างบนนะครับวันเวลา แต่แปลกครับ ทุกฉบับ ไม่ได้ลงความจริงอยู่เรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย ผมเคยตั้งคำถามหลายทีว่า ภาพข่าว ขบวนเสด็จก็ดี หรือนี่ขบวนสวนสนามเนี่ย เขาไม่มีการเซ็นเซอร์เนาะ ในขณะที่เซ็นเซอร์หมดนะ ปรากฏว่าขบวนสวนสนามครั้งนี้ เหมือนกับหลายๆครั้งคือมีภาพ ไปลงอยู่ใน <coughs> Facebook Royalist Marketplace และเป็นภาพที่แสดงออกให้เห็น ที่ ไม่เหมาะสมอ้าวผมให้ท่านดู นี่เป็นภาพที่ปรากฏ นะครับใน Royalist Marketplace ที่ผมตีกรอบสีแดงนั้น ก็คือเป็นท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เป็นภาพที่ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี กำลังลงจากม้า แล้วก็ดูจะอีดกขกเขก มากเลย ดูนะครับผมเก็บมาให้ท่านดูสองภาพ สักสามภาพก่อนแล้วกันนี่ แล้วปรากฏว่า ลงละลมครับ อย่าลืมว่า เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนี่มีการโฆษณาว่า พระองค์ท่านทรงม้าเก่งมากบังคับม้าได้ดีทุกอย่าง การขึ้นม้าลงม้านี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าคนขี่ม้าเก่งๆนี่ เล่นเก้าอี้เว้ย <laughs> เล่นเก้าอี้พลาสติกครับ แล้วก็มีทหารนี่ถือเก้าอี้คอยเวลาจะลงนี่ ไม่ได้เหยียบเหมือนกับที่เราดูหนังคาวบอยนะลงได้เลยนะ ปรากฏว่า ถ้าจะดูแล้วคือ น่าจะขี่ม้าไม่เป็นแล้วมั้งไม่งั้นก็ต้องลงได้สิครับ นี่ลงไม่ได้ ต้องมีคนมาคอยช่วยลงครับ ก็เลยทำให้เราเห็นภาพอีกด้านหนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ย เวลา เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไปแข่งเรือใบไปแข่งม้าไปแข่งแบดไปแข่งกีฬา มันชนะทุกทีครับแล้วเราก็บอกว่าพระองค์ท่านทรงพระปรีชาสามารถ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆทรงหรือไม่ทรง แต่ว่าการขี่ม้าครั้งนี้เกิดภาพ อีหลกขกเขก ลงม้าไม่เป็นครับ ต้องใช้วิธีการ เหยียบโต๊ะครับเหยียบเก้าอี้ แล้วทหารก็คอยให้ ทีนี้ม้านี่มันดูถ้าจะแปลกๆเหมือนกัน พระองค์ท่านคงจะกัด คงจะสนุกก็ไปตบหัวมันนะครับตบแบบรักหรือเปล่าไม่รู้พวพระพวพระเดี๋ยวท่านดูนะ ม้าเนี่ยมันเป็นสัตว์ฉลาด ผมเคยไปฝึกขี่ม้านะ ถ้ามันรู้ว่าคนขี่ไม่เป็นนะ นี่มันพาเข้ารกเข้าพงเลยนะ ใครไปขี่หลังมันนี่ถ้ามันรู้ว่า อาการแบบนี้ขี่ไม่เป็นนี่มันพาเข้ารกเข้าพงเลย หรือว่าถ้าไม่พอใจใครนี่มันแกล้งนะม้านี่ ดังนั้นเราจะเห็นว่าภาพที่เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะ พระองค์ท่าน ไปตบ แผงคอมันก่อนเนี่ย ดูท่าทางจะตบแรงหรือเปล่าไม่ทราบนะดูท่าทางนะ พอเสร็จพอจะลงมันก็ยืนเฉยๆพอเท้าจะจดเก้าอี้เท่านั้นแหละครับมันขยับตัวเลยล้มครับ แต่แปลกตรงที่ ทำไมภาพอย่างนี้มันออกมาได้อยู่ใน Royalist Marketplace ผมถึงบอกว่าความพิถีพิถันในเรื่อง ของวังนี่ผมก็เลยนำมาเพื่อให้เห็นจุดอ่อน ของการถ่ายภาพต่างๆหลุดออกไปที่ Royalist Marketplace ได้ ลองดูนะครับ ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง เห็นชัดนะครับ ตามที่ผมเล่า ดังนั้นถ้าท่านเห็นเองก็ท่านพิจารณาเองก็ได้แต่ประเด็นสำคัญคือภาพเหล่านี้หลุดมาได้อย่างไร เมื่อหลุดมาแล้ว ก็ทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่า คำโฆษณาต่างๆน่าจะเป็นคำโฆษณาที่ไม่เป็นจริงเราก็พอจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่น่าปรากฏหลักฐานขนาดนี้นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย